ว่าความพิเศษจนทำให้เด็กๆเนี่ยไม่กลัวเรื่องของการทำฟันก็เพราะว่า
เออครับ
ห้องตรวจของคุณหมอนั้นนะคะถูกแปลงสภาพเป็นห้องคิตตี้น่ารักืน่ารักเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีคุณหมอบอกว่ามีความชื่นชอบคิตตี้มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะคะเพราะฉะนั้น
อ มครับ เออ ใช่ ใช่
ก็เลยสะสมคิตตี้มาจนปัจจุบันนี้นะคะมีสิ่งของต่างๆข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นรูปคิตตี้เนี่ย
อา ครับ
ถึงพันๆชิ้นเลยทีเดียวค่ะก็เลยเกิดไอเดียบอกว่า ไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ตามก็จะไปเนรมิตห้องตรวจฟัน
อ
เป็นห้องคิตืตี้เล็กๆนะคะแล้วก็เอาสิ่งของสารพันมีที่เป็นรูปคิตตี้เนี่ยมาวางเอาไว้เด็กๆก็ไม่กลัวแถมยังร้องขอพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยว่าพาหนูมานั่งเล่นที่นี่หน่อยเถอะหนูชอบช้อบนะคิตตี้อย่างนี้นะคะมันน่ารักมากๆอ้าวเขาบอกคุณสุวิทย์ก็ชอบเหรอฮะคุณสุวิทย์เปลี่ยนไปนะคะอ้าวนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีความน่ารักแล้วก็น่าเข้าไปแล้วก็ที่สำคัญนั้นคุณหมอต้นกล้าคุณหมอคิตตี้บอกว่าทั้งหมดนี่เป็นเงินส่วนตัวนะไม่ได้ใช้งบ้ประมาณของรัฐแม้แต่บาทเดียวเห็นไหม้คีย์บอร์ดยังเป็นคิตตี้นะคะ
มครับ โอ้ โอ ครับ เออเออครับ <chuckles> ชอบ <chuckles> ดูข่าว อืม โอ ครับ โอ เก่งจังเลย เออนะครับแหม
หรือแม้แต่อะไรฮะคอมพิวเตอร์นะคะหน้าจอก็เป็นคิตตี้ด้วยโคมไฟคิตตี้นะคะ
อา ครับ
แก้วน้ำคิตตี้โอ้โหอะไรอะไรก็เป็นคิตตี้หมดเลย
อื มนะครับแหม
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ดูข่าวไปแล้วนี่นะ
เออวอลเปเปอร์เป็นคิตตี้ด้วย
ครับเออปวดฟันทันทีเลย
ทำไมฮะ อ๋อเหรอ
<chuckles> อยากจะไปหาหมอแล้ว
อยากจะไป อยากจะไปอยู่ในห้องคิตตี้หรืออยากจะไปหาคุณหมอกันแน
<chuckles> ครับอยากไปหาคุณหมอนะครับแต่คุณหมอดูมือนิ่มๆนะครับอยากให้ไปหมอไปฟันทำฟันนะครับ
่ นะ โอ้โห
<chuckles> เอานะครับ
แค่เห็นแค่นี้คุณยังบอกว่าคุณหมอมือนิ่มเลยเหรอ
เออ ครับเอาเห็นดูหน้าตาหน้าตาหน้าตาดีจะดีคนทำดีๆอย่างนี้ต้องส่งเสริมใช่ไหมครับเอานะ
อืม แน่นอนค่ะ
เวลาหมดพอดีนะครับคุยโขมงบ่ายสามโมงเดี๋ยวไปฟังกันต่อ
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ช่วงห้าโมงเย็นในรายการคุยโขมงยามเย็นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง